สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่แลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ ก็คือวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ที่นี่จะมีนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างที่จะเยอะ และแต่ละท่านก็แต่งชุดไทยกันสวยงามอย่างมากเลยครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศความสวยงามของที่นี่ให้ทุกท่านได้ชมกัน และนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับนักท่องเที่ยวก็มาที่นี่เยอะอย่างมากเลยครับ ส่วนตอนนี้จะมีบรรยากาศเป็นยังไง ที่นี่จะมีความสวยงามขนาดไหน ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตรงทางเข้าไปที่ท่าช้างตรงราชนาวีสโมสร ด้านซ้ายมือของผมจุดนี้ก็จะเป็นถนนมหาราช ข้ามถนนไปก็จะพบกับพระบรมมหาราชวัง ส่วนจากจุดนี้มองไปทางด้านหลังก็จะพบกับจุดเชื่อมต่อของถนนมหาราชและถนนหน้าพระลาน จุดเองก็จะมีอุโมงค์ลอดใต้ถนนมหาราชอยู่นะครับ ซึ่งก็เปิดให้บริการมานานพอสมควรแล้วครับ และจากจุดนี้หันไปอีกด้านหนึ่ง ถ้าเราเดินตรงไปก็จะพบกับท่าเตียนพบกับวัดโพธิ์ซึ่งจุดหมายของผมก็จะอยู่ที่ท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่ เพื่อที่จะนั่งเรือข้ามฟากข้ามไปที่ฝั่งของวัดอรุณครับ อาคารด้านหน้าที่เราเห็นกันอยู่ จุดนี้จะเป็นอาคารที่มีการก่อสร้างเป็นรูปตัวยูเป็นทางเข้าไปสู่ท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่ที่บริเวณด้านใน และจากจุดที่ผมยืนอยู่จุดนี้ มองไปก็จะเห็นกับพระปรางของวัดอรุณบริเวณฝั่งธนบุรีนะครับสำหรับตำแหน่งที่ตั้งของวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร ก็ตั้งอยู่ที่ถนนวังเดิม แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร ก็คือฝั่งตรงข้ามกับท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่นั่นแหละครับ จากจุดที่ผมอยู่จุดนี้ก็จะพบกับทางเข้าไปสู่ท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่ โดยที่ท่าเตียนแห่งใหม่แห่งนี้จะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาครับสำหรับใครที่จะใช้บริการเรือด่วนเจ้าพระยาก็เข้ามาที่นี่ได้เช่นกัน จากจุดที่ผมเดินเข้ามาจุดนี้ ด้านขวามือก็จะเป็นศาลาพักคอยของเรือด่วนเจ้าพระยา ส่วนถ้าเราเดินตรงขึ้นไปด้านหน้า จุดนั้นเองก็จะเป็นศาลาพักคอยข้ามไปที่ฝั่งของวัดอรุณเป็นศาลาของเรือข้ามฟากครับ ช่วงเวลาที่ผมมาถ่ายคลิปตอนนี้ก็ประมาณช่วงบ่ายโมง อากาศที่นี่ก็ร้อนมากพอสมควรเลยครับ แต่ในส่วนของนักท่องเที่ยวก็มาที่นี่ยังไม่ขาดสายเลยนะ เรียกได้ว่าเยอะอย่างมากเลยครับในจุดนี้ อีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะฝากเอาไว้หน่อยนะครับ ก็คือพื้นของท่าเรือท่าเตียนในจุดนี้ ก็เป็นพื้นต่างระดับกันครับ ผมเองเห็นนักท่องเที่ยวเดินมาก็มี2ท่านนะครับที่สะดุดที่พื้นในจุดนี้ ยังไงก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะสะดุดได้ครับ ส่วนจากจุดที่ผมอยู่จุดนี้ มองมาทางด้านหลังของตัวท่าเรือที่เห็นเป็นแนวรั้วกั้นอยู่ แต่เดิมจุดนี้ก็จะเป็นตึกแถวยาวตลอดแนวนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีการรื้อถอนทั้งหมดนะครับสำหรับตึกแถวในจุดนี้ ซึ่งแต่เดิมที่นี่จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ก็ติดตามกันไปนะครับว่าหลังจากที่มีการรื้อถอนไปที่แล้วเสร็จ พื้นที่บริเวณท่าเรือในจุดนี้จะมีการปรับปรุงให้สวยงามขนาดไหน ผมเองมีโอกาสมาที่ย่านนี้ก็จะมาอัปเดตอีกครั้งแน่นอนครับในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้เราข้ามเรือข้ามฟากข้ามมาที่ฝั่งของวัดอรุณกันก่อนครับ ระหว่างที่กำลังรอเรือลำถัดไปนักท่องเที่ยวก็ข้ามกันมาอย่างไม่ขาดสายเลยครับ ราคาค่าโดยสารค่าเรือข้ามฟากข้ามมาที่ฝั่งของวัดอรุณก็จะอยู่ที่คนละ 5 บาท ถ้าเป็นจักรยานก็จะอยู่ที่คนละ 10 บาทนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาที่ด้านบนแล้วครับ จากจุดนี้เดินตรงขึ้นไปด้านขวามือก็จะเป็นโรงเรียนประถมทวีธาภิเษกส่วนด้านซ้ายมือจุดนี้ก็จะเป็นทางเข้าสู่วัดอรุณแล้วครับ ถ้าเป็นชาวต่างชาติจะมีค่าเข้านะครับ ถ้าเป็นคนไทยก็เข้าชมได้ฟรีเลยครับ โดยที่นี่เองก็เปิดให้เข้าชมทุกวันเลยครับ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาครับ พอเข้ามาที่บริเวณด้านในหลายๆจุดภายในวัดอรุณตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการบูรณะนี่เพียบเลยครับสำหรับวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร หรือที่เรียกสั้นๆว่าวัดอรุณ เป็นวัดโบราณ สร้างในอาณาจักรอยุธยา โดยที่ชื่อวัดแจ้งก็เพราะว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้ทำศึกเสร็จ แล้วยกทัพกลับมาเป็นเวลาเช้าพอดี ว่ากันว่าเดิมเรียกว่าวัดมะกอก และกลายมาเป็นวัดมะกอกนอกในเวลาต่อมา เพราะได้มีการสร้างวัดขึ้นอีกวัดหนึ่งในตำบลเดียวกัน แต่อยู่ในคลองบางกอกใหญ่ ชาวบ้านเรียกวัดที่สร้างใหม่ว่าวัดมะกอกในหรือวัดนวลวรดิตนั่นเองครับ แล้วจึงเรียกวัดมะกอกที่อยู่ปากคลองบางกอกใหญ่ว่าวัดมะกอกนอก ส่วนสาเหตุที่มีการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดแจ้งนั้น เชื่อกันว่าเมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ทรงตั้งราชธานีที่กรุงธนบุรีในพ.ศ. 2310 ได้เสด็จมาถึงหน้าวัดนี้ตอนรุ่งแจ้ง จึงพระราชทานชื่อใหม่ว่าวัดแจ้ง โดยในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าให้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดอรุณราชธารามหลายรายการ และได้อัญเชิญพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มาบรรจุไว้ที่พระพุทธอาสนะของพระประธานในพระอุโบสถด้วย เมื่อการปฏิสังขรณ์เสร็จสิ้นลง ได้พระราชทานนามชื่อวัดใหม่ว่าวัดอรุณราชวรารามครับ ข้อมูลรายละเอียดก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยครับ ถ้ามีข้อมูลตกบกพร่องไปก็ต้องขออภัยนะครับ แอดเองก็กลัวว่าจะไม่พอในคลิปวิดีโอนี้นะ คลิปแอดก็ค่อนข้างที่จะสั้นครับประมาณ 8 นาที แต่ข้อมูลรายละเอียดมีเยอะมากนะครับสำหรับข้อมูลของวัดอรุณแห่งนี้ ตอนนี้ผมขึ้นมาด้านบนของพระปรางของวัดอรุณแล้วครับ นักท่องเที่ยวที่นี่ก็เยอะมากนะ หลายๆท่านก็แต่งชุดไทยกันน่ารักมากเลยครับสำหรับจำนวนของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทย ในเดือนสิงหาจุดนี้แอดเองก็ยังหาข้อมูลไม่ได้นะครับ เจอข้อมูลล่าสุดก็ประมาณเดือนที่แล้วครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 7 กรกฎาคม มีนักท่องเที่ยวเข้าไทยทั้งหมดนะครับ 18,206,539 คน สร้างรายได้จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับประมาณ 858,249 ล้านบาทเลยครับ โดยจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติสูงสุด 5 อันดับแรกนะครับ อันดับที่ 1 จีน 3,588,220 คนครับ อันดับที่ 2 นะครับจากมาเลเซีย 14,599 คนครับ อันดับที่ 3 นะครับจากอินเดีย 175,931 คนครับ อันดับที่ 4 นะครับจากเกาหลีใต้ 965,161 คนครับ และอันดับที่ 5 นะครับจากรัสเซีย 939,180 คนครับ ขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จากฐานเศรษฐกิจด้วยนะครับ ก็มาลุ้นกันดูนะครับว่าภายในปีนี้ 2567 ประเทศไทยจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามามากน้อยขนาดไหน เราเองเป็นเจ้าบ้านก็ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด ช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อความสวยงามของประเทศไทยครับสำหรับวันนี้แอดเองก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับถ้าทุกท่านเห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าอยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่จะสลับกันไปนะครับ สำหรับช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ